สวัสดีครับ ผมแดนนี่นะครับ วันนี้จะมารีวิวโปรแกรมยุโรปแอลนะครับ เป็นเส้นทางที่สวยมากๆนะครับ รวมด้วย 3 ประเทศนะฮะก็คือเยอรมัน ออสเตรีย และสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เดินทางนะครับสบายๆนะฮะโดยสายการบินเอทิฮัดนะครับนะเราจะบินจากกรุงเทพนะไปต่อเครื่องที่อาบูดาบีนะครับ แล้วก็บินต่อไปถึงที่กรุงมิวนิกประเทศเยอรมันนะครับ ตอนเช้าผ่าน immigration เราจะเดินทางเข้าสู่ประเทศ austria วิ่งรถไปแค่ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ก็จะถึงที่ประเทศ austria ที่เมืองฮัลสตัทแล้วนะครับ เราจะไปเที่ยวกันที่ทะเลสาบฮัลสตัทก่อนในช่วงสายของวันนี้นะครับนะฮะไปเดินเที่ยวชมในบริเวณริมทะเลสาบฮัลสตัทไปทานปลาเทาส์นะซึ่งจะเป็นอาหารท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงของฮัลสตัทนะครับนะช่วงบ่ายทุกท่านก็จะเดินทางไปที่เมืองซอลส์เบิร์กนะห่างจากฮัลสตัทแค่ 50 นาทีเท่านั้นเองนะครับนะที่ซอลส์เบิร์กเนี่ยนะก็จะเป็นที่ตั้งของปราสาทนะครับแล้วก็ถนนคนเดินรวมทั้งเป็นบ้านเกิดของอามาริอุสโมซาร์ทซึ่งเป็นคีตกวีระดับโลกที่มีชื่อเสียงสุดๆเลยนะครับเป็นเมืองที่สวยงามมากๆมีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมืองชื่อว่าแม่น้ำ นั้นเนี่ยนะอีกวันเนี่ยก็จะไปเที่ยวที่เมืองเบอร์เชส สวยงามที่สุดเลยนะเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะแวะไปถ่ายรูปที่อารามลำเซานะฮะสวยสุดๆเลยนะทุกท่านไปยืนอยู่บนสะพานไม้แล้วก็ให้ไกด์เนี่ยถ่ายรูปขึ้นไปนะฮะถ่ายออกมาเนี่ยเพื่อนจะต้องถามแน่นอนว่าเอ๊ะไปถ่ายรูปที่ไหนมาอันนี้ก็คืออาคารลำเซานั่นเองนะครับนะจากนั้นเนี่ยเราก็จะเดินทางไปที่เมืองฟุสเซ่นนะครับฟุสเซ่นจะเป็นเขตเมืองเก่าอายุเป็นพันปีแล้วนะครับนะเพราะว่าฟุสเซ่นเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ติดกับชายแดนของประเทศ austria ด้วยเราไปพักกันที่เมืองฟุสเซ่นนะครับเพราะว่าตอนเช้าเราจะเข้าชมปราสาทนอยชวานสไตน์นะครับที่เราเลือกเข้าตอนเช้าเพราะอะไรทราบไหมฮะคนยังน้อยอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็รอบเข้าชมของปราสาทนอยเนี่ยมีน้อยมากๆนะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจเลยฮะมาจองตัวกับเรานะครับเราจะสามารถหาคิวที่จะเข้าชมปราสาทนอยให้ได้แน่นอนนะเสร็จเรียบร้อยนะฮะในช่วงบ่ายเราก็จะเดินทางไปที่เมืองอินสบุกคือเมืองอินสบุกเนี่ยสวยมากมีแม่น้ำอินส์ไหลผ่านกลางเมืองนะครับแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบมีบ้านสีๆนะครับเรียงรายเหมือนกับเป็นทาวน์เฮาส์แบบบ้านเราแต่ว่าทาวน์เฮาส์เขาสวยมากๆนะครับแล้วก็จัตุรัสกลางเมืองเนี่ยนะจะมีร้านค้าร้านขนมแบบเยอะแยะมากมายใครอยากจะทานช็อกโกแลตร้อนจะทานโกโก้ร้อนทานกาแฟหรือจะซื้อของที่มีชื่อเสียงของเขาก็คือชวารอฟสกี้นะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยเกิดที่เมืองวัตเทิลซึ่งอยู่ห่างจากอินสบุกไปนิดเดียวเรียกได้ว่าเกิดที่เมืองอินสบุกเนี่ยแหละเพราะว่าร้านค้าร้านแรกก็อยู่ที่อินสบุกนะฮะฉะนั้นเนี่ยใครอยากซื้อชวารอฟสกี้ต้องซื้อที่นี่ราคาดีราคาพิเศษและสามารถทำภาษีคืนได้ด้วยนะครับเราพักกันที่อินสบุก1คืนนะครับวันรุ่งขึ้นนะฮะเราจะไปเที่ยวกันที่เมืองลิกเทนสไตน์นะฮะวิ่งรถไปก็ไม่ไกลมากนะฮะไปเที่ยวที่เมืองวาดุสเป็นเมืองหลวงของลิกเทนสไตน์เป็นเมืองที่เล็กประเทศที่เล็กมากๆแต่ร่ำรวยสุดๆนะครับนะร่ำรวยมากๆยังมีกษัตริย์ปกครองก็คือกษัตริย์ฮันอดัมนะครับเราไปเที่ยวกันที่เมืองวาดุสไปเที่ยวที่ลูเซิร์นนะครับนะไปชมสะพานไม้นะครับไปเดินชมความสวยงามทัศนียภาพของทะเลสาบลูเซิร์นแล้วเราจะไปพักกันที่เมืองอินเทอร์ลาเกนนะครับนะซึ่งอยู่ไม่ไกลห่างจากลูเซิร์นแค่1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับพักที่อินเทอร์ลาเกนนะตอนเช้าเราจะ นั่งรถไฟขึ้นไปเที่ยวบนยอดเขาจุงฟาวครับนะครับเรียกได้ว่าเป็นภูเขาที่ไฮโซที่สุดเพราะว่าเขาจุงฟาวเนี่ยเป็นยอดเขาที่มีราคาสูงที่สุดนะครับถ้าเกิดท่านไหนไปเที่ยวเองซื้อตั๋วนะครับยอดเขาจุงฟาวมีราคาตั๋วอยู่ที่180 ฟรังก์สวิสไม่รวมอาหารเที่ยงนะฮะแต่เรารวมในโปรแกรมนี้นะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆนั่งรถไฟขึ้นไปเที่ยวข้างบนจุงฟาวทานอาหารกลางวันข้างบนเข้าไปเที่ยวถ้ำน้ำแข็งเดินช้อปปิ้งเพราะเขาจะมีพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตลินท์อยู่ข้างบนด้วยนะครับเรียกได้ว่าเต็มที่เต็มอิ่มไม่มีใครมาเร่งทุกท่านเลยนะครับถ่ายรูปกันให้จุใจขาลงสบายขึ้นไปอีกนั่งกระเช้าลงมาแค่20 นาทีเท่านั้นก็จะถึงด้านล่างนะครับแล้วที่สำคัญหลังจากลงมาเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าไปที่เมืองอินเทอร์ลาเก้นเพื่อช้อปปิ้งแล้วเราก็ไปพักกันที่เมืองซูริกมีเวลาทุกท่านได้ถ่ายรูปที่เมืองซูริกเก็บภาพความสวยงามนะฮะท่านไหนที่เคยชมซีรีส์เกาหลีเรื่อง The Crash Landing on You นะฮะทุกท่านสามารถจะไปเป็นพระเอกนางเอกได้ที่เมืองซูริกนะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนและทุกท่านไม่ต้องเสียเวลาในการวิ่งรถฉะนั้นเนี่ยท่านไหนอยากจะเที่ยวแบบคุ้มราคาแล้วนั่งรถไม่ไกลต้องโปรแกรมยุโรปแอลเยอรมัน austria สวิสนะครับใครอยากไปเที่ยวด้วยกันนะครับโทรมาได้เลยครับ 0855573131 นะครับแล้วเราไปเที่ยวด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ